วันนี้เรามาค้นหาเหตุผลกันนะครับว่าทำไมลูกค้าถึงตัดสินใจซื้อสินค้า ถ้าคุณเข้าใจเหตุผลเหล่านี้มันจะช่วยทำให้คุณเนี่ยปรับแต่งธุรกิจของคุณเพื่อทำให้ลูกค้าตัดสินใจซื้อสินค้าจากคุณได้มากขึ้น วันนี้เราคุยกันเรื่องนี้ครับ สวัสดีครับ ผมอนันต์สมสะอาด smejump.co.th ถ้าคุณยังไม่เคยดูวิดีโอของผมสักครั้งนะครับ งานของผมก็คือผมมีหน้าที่ช่วยให้คุณประสบความสำเร็จบนโลกออนไลน์ครับ วันนี้เราจะมาช่วยกันค้นหาเหตุผลนะครับว่าทำไมคนเราถึงตัดสินใจซื้อ เพื่อที่จะได้เรียนรู้พฤติกรรมของลูกค้าของคุณในยุค New Normal แล้วคุณสามารถที่จะนำไปปรับใช้กับธุรกิจของคุณหวังว่าจะทำให้ลูกค้าตัดสินใจซื้อสินค้าจากคุณมากขึ้นนะครับ เรามาเริ่มกันเลยครับ เหตุผลข้อแรกที่ลูกค้าตัดสินใจซื้อนะครับ ตัดสินใจซื้อเพราะว่าราคาที่ถูกกว่า เหตุผลข้อนี้เป็นข้อแรกๆเลยที่ลูกค้าตัดสินใจมักจะตัดสินใจซื้อสินค้า เพราะว่าเห็นว่าราคาถูกกว่านั่นเอง ซึ่งในความจริงแล้วเนี่ยคุณไม่ควรแข่งขันกันด้วยราคานะครับ เพราะเป็นกลยุทธ์การตลาดที่ไม่ยั่งยืนครับ คุณลดราคาให้มันถูกกว่าได้ อีกไม่นานก็จะมีคนอื่นๆ ลดราคาถูกกว่าคุณจนได้ครับสิ่งที่คุณควรจะทำก็คือคุณต้องพยายามสร้างจุดเด่นของสินค้าหรือบริการของคุณ ให้ลูกค้าไม่สามารถเปรียบเทียบได้โดยเฉพาะราคานะไม่เอาราคามาเปรียบเทียบได้ครับ เช่น ยกตัวอย่างคุณเห็นภาพนะครับ สร้างสินค้าที่มีฟีเจอร์ อื่นๆที่คู่แข่งคุณไม่มีนะครับให้มันต่างออกไป หรือคุณถ้าเป็นบริการคุณอาจจะต้องมีบริการที่มันครบวงจร มีบริการหลังการขายที่ระยะยาวกว่า อะไรแบบนี้ครับทำให้ลูกค้าไม่สามารถจะเปรียบเทียบ แอปเปิลกับส้มส้มกับแอปเปิลได้ เมื่อคุณเรียนรู้แล้วว่าเนี่ยลูกค้าตัดสินใจซื้อเพราะราคาเนี่ยคุณต้องมาปรับแต่งหลังบ้านของคุณ หลังบ้านของคุณก็ความหมายก็คือธุรกิจโมเดลของคุณนะครับโมเดลธุรกิจของคุณเพื่อให้คุณสามารถแข่งขันกับคู่แข่งของคุณได้ ที่เขาใช้ราคาเป็นตัวแข่งขันครับ เหตุผลข้อที่2นะครับซึ่งเป็นเหตุผลที่ผมชอบมากครับลูกค้าตัดสินใจซื้อเพราะว่าความสะดวกแล้วก็ลดความยุ่งยากของลูกค้านะครับ ลูกค้ามักตัดสินใจซื้อเพื่อซื้อความสะดวกประหยัดเวลาลดความยุ่งยาก โดยเฉพาะในยุค New Normal นะครับที่ลูกค้าไม่สะดวกใจที่จะไปหลายๆที่เพื่อจะไปซื้อสินค้านะครับ ลูกค้ายอมจ่ายแพงกว่า แต่ได้สินค้าครบถ้วนไม่ต้องไปหลายที่ครับที่เดียวจบเลย ข้อนี้เป็นสิ่งที่คุณซึ่งเป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ยควรจะเสริมเข้าไปในธุรกิจของคุณนะครับทำให้ธุรกิจของคุณเนี่ยมีสินค้าที่หลากหลาย ถ้าเป็นบริการก็ขอให้เป็นบริการที่มันครบวงจรที่เดียวจบ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นการแก้ปัญหาให้กับลูกค้าของคุณโดยตรงเลยนะครับ และซ้ำถ้าคุณทำได้เนี่ยมันจะช่วยทำให้คุณเนี่ยมียอดการสั่งซื้อต่อ1ออเดอร์เพิ่มมากขึ้นด้วย ลูกค้าสามารถที่จะซื้อสินค้าของคุณ แล้วก็ซื้ออ c เซสซอรี่ต่างๆ สินค้าเครื่องเคียงต่างๆ ไปได้พร้อมกันทีเดียวเลย ลูกค้ามีความ happy แน่นอน และคุณก็ได้เงินเพิ่มมากขึ้นด้วยครับ เหตุผลข้อที่ 3 ลูกค้าตัดสินใจซื้อเพราะว่าต้องการที่จะสร้างภาพลักษณ์ให้กับตัวเขาเองนะครับ มีลูกค้าหลายๆรายเนี่ยเลือกซื้อสินค้า เพื่อที่จะสร้างภาพลักษณ์ให้กับตัวเอง หรือสร้างภาพลักษณ์ให้กับธุรกิจของเขานะครับ ตัวอย่างเช่นมีลูกค้าหลายคนเลือกใช้รถแบรนด์ยุโรปนะครับ Benz BM Audi เพื่อที่จะเสริมภาพลักษณ์ให้กับตัวเขาเอง แล้วก็มีความคิดว่าสินค้าที่มีราคาสูงเนี่ยจะตามมาด้วยสินค้าที่เป็นสินค้าคุณภาพนะครับ ดังนั้นคุณอาจจะลองเพิ่มหมวดหมู่ของสินค้าเข้าไปในธุรกิจของคุณนะครับ เป็นหมวดหมู่ประมาณว่าพรีเมียมสินค้าพรีเมียมนะครับ เป็นสินค้าที่มีฟีเจอร์ที่มากขึ้นพิเศษมากขึ้น ใช้วัสดุมีคุณภาพดีกว่า แล้วก็มีราคาที่สูงขึ้นมากขึ้นด้วย และพยายามทำการตลาดเพื่อให้ลูกค้าเห็นถึงคุณค่าในสินค้าหมวดหมู่นี้นะครับ เพราะว่ามีลูกค้าหลายๆรายเขาต้องการสินค้าเพื่อจะสร้างภาพลักษณ์ในสังคมให้กับตัวเขาเองครับ เหตุผลข้อที่ 4 ลูกค้าตัดสินใจซื้อสินค้าหรือบริการ ก็เพราะว่าเขารู้สึกว่าสินค้าและบริการตัวนั้นเนี่ยทำเป็นพิเศษเฉพาะตัวเขาเลย ลูกค้ามองหาสินค้าหรือบริการที่จะตอบโจทย์หรือแก้ปัญหาให้กับลูกค้านะครับ และในบางครั้งเนี่ยปัญหาของลูกค้ามันซับซ้อนระดับหนึ่ง ซึ่งสินค้าแบบมาตรฐานเนี่ยไม่สามารถที่จะตอบโจทย์เขาได้ ลูกค้าเขาจะดีใจมากเลยนะครับ ถ้าเขาสามารถที่จะค้นหาว่ามีสินค้าหรือบริการบางอย่างที่สามารถจะปรับแต่งเพื่อจะตอบโจทย์เขาได้โดยเฉพาะเนี่ย ดังนั้นถ้าคุณสามารถที่จะออกแบบสินค้าหรือบริการหรือเป็นแพ็กเกจในธุรกิจของคุณ ซึ่งสามารถทำให้ลูกค้ารู้สึกได้ว่าเนี่ยคุณได้ออกแบบมาเฉพาะสำหรับลูกค้าเลยเนี่ยมันจะเป็นโอกาสที่สูงมากเลยที่ลูกค้าจะตัดสินใจซื้อสินค้ากับคุณนะครับ แล้วก็เกือบทุกเคสเลย สินค้าในการออกแบบแบบเนี้ยคุณสามารถที่จะชาร์จเงินได้แพงกว่าสินค้าในแบบปกติครับ เหตุผลข้อที่ 5 เหตุผลข้อนี้แปลกมากแล้วก็พิเศษมากครับ ลูกค้าตัดสินใจซื้อสินค้าหรือบริการ เพราะว่าเขาเชื่อมั่นในเจ้าของธุรกิจ ในโลกออนไลน์ณปัจจุบันนะครับ โดยเฉพาะยุค New Normal เนี่ยลูกค้าค้นหาข้อมูลศึกษาสินค้าหรือธุรกิจของคุณเนี่ยผ่านเว็บไซต์ ผ่านวิดีโอ YouTube ผ่าน Facebook นะครับ ก่อนที่จะมาตัดสินใจซื้อสินค้า และยิ่งไปกว่านั้นบางครั้งเขาศึกษาเลยไปจนถึงว่าใครเป็นเจ้าของธุรกิจนะครับ เพื่อจะสร้างความมั่นใจและดูความน่าเชื่อถือนะครับ ดังนั้นคุณที่เป็นเจ้าของธุรกิจโดยเฉพาะธุรกิจ SME นะครับ ถ้าคุณสามารถที่จะสร้างภาพลักษณ์ของคุณได้ว่าคุณเป็นผู้เชี่ยวชาญ สร้างความน่าเชื่อถือบนโลกออนไลน์ผ่าน เว็บไซต์ผ่าน YouTube ผ่าน Facebook เนี่ยภาพลักษณ์เหล่านี้ในสมัยใหม่และเป็นประสบการณ์ตรงของผมเลยนะครับ เป็นปัจจัยที่สำคัญที่ทำให้ลูกค้าหลาย ๆ คนตัดสินใจซื้อสินค้ากับบริการของคุณนะครับ เขาตัดสินใจซื้อเพราะว่าเขาเชื่อมั่นในเจ้าของธุรกิจครับ ขอบคุณครับที่ชมวิดีโอของผม หวังว่าวิดีโอตัวนี้จะทำให้คุณมีไอเดียอะไรบางอย่างในการจะนำไปปรับใช้กับธุรกิจของคุณนะครับ ถ้าคุณสนใจเรื่องต่างๆ เกี่ยวกับการตลาดออนไลน์ คุณสามารถกดปุ่ม subscribe หรือปุ่มติดตามด้านล่างของวิดีโอ YouTube ตัวนี้นะครับ หรือคุณเข้าไปใน Facebook Fanpage ของ SME JUMP แล้วกดไลค์ได้เลยครับ ผมจะส่งวิดีโอแบบนี้มาให้คุณดูทุกๆอาทิตย์ครับ ผมอนันต์สมสะอาด smejump.co.th แล้วพบกันใหม่ครับ